สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผม อ่ะ วันนี้ในที่สุดของผมก็มีเลยครับ ปีนี้ราใบจุด วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์อย่างหนึ่งครับว่า ถ้าราใบจุดมันเกิดขึ้นแล้ว แล้วถ้าเกิดเราไม่ใช้สารเคมีเนี่ย เราใช้แค่พวกไตรโคเดอร์มาเนี่ย ทำไงมันถึงจะเอาอยู่ อ่ะ จริงๆหลายคนก็ ผมเชื่อเลยครับ ในใจ เอาไงก็ไม่อยู่หรอก มันไม่ไหวหรอก มันไม่อยู่หรอก มันอยู่ครับ ถ้ามันมีปัจจัยที่เอื้อ แล้วปัจจัยที่เอื้อเนี่ย ไอ้ที่เราพูดถึงเนี่ย มันคืออะไร แบบไหนยังไง อ่ะ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูครับว่า เพราะว่าของผมเนี่ย จากที่ฝนตกมาติดต่อกันหลายวันเนาะ ช่วงนี้ผมทำคลิปวันนี้วันที่ สามสิบ กันยาปี หกเจ็ด ครับ ซึ่งแน่นอนครับช่วงที่ผ่านมาใครไม่เจอฝนก็น่าจะแปลกเนาะครับ แล้วทีเนี้ยของผมพอฝนตกบ่อยๆ แล้วไม่มีพลาสติกคลุมแน่นอนครับ ราใบจุดเกิดง่าย แล้วก็เกิดขึ้นครับ ทีนี้มาดูผมจะใช้วิธีการจัดการแบบไหนยังไง สำหรับหลายๆคนก็บอกว่าโอ้ผมท้อเลยครับ ผมเคยเป็นหนักถึงขั้นแบบพักโรงนานๆ การพักโรงไม่ได้ช่วยหรอกครับ มันจะหายจริงๆเลยเนี่ย ถ้ามันไม่เป็น ถ้าเราไม่ได้มีการป้องกันหรืออะไรเนี่ย ก็คือไม่มีฝนแค่นั้นครับ บางพื้นที่อาจจะหมดฤดูฝนแล้ว แต่ว่ามันมีหมอกหนาหมอกเยอะ อันนี้ก็เป็นราใบจุดได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องครับ แล้วพามาดูราใบจุดของผม มาดูครับ นี่ฮะ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ฝนมันตกเนาะ แล้วก็ไม่ค่อยมีแดด กรีนโอ๊กผมนี่ โซนตรงนี้นี่ยืดเลย อ่า นี่ ของผมข้อเสียอย่างหนึ่งคือพื้นมันเป็นดินเนาะ มันก็จะมีไอ้หนอนตัวใหญ่เนี่ย ถ้าเห็นขี้แบบสดๆอย่างนี้เนี่ย แน่นอนครับ มันจะอยู่ข้างล่าง <laughs> ไซส์นี้เลยนะครับ โอ้ย สักสอง สักสองตัวเนี่ย รุ่นนี้เรียบร้อย ถ้ามันบุกต้นพันธุ์ผมนะ ไซส์นี้เนี่ย โอ้โห เรียบร้อยเลยครับ ไม่เป็นไรครับ วันนี้ได้ นี่คืออาหารปลา จอม เรียบร้อย อ่ะ พาไปยืนดูตรงนั้นดีกว่าครับ มันเห็นชัด เพราะตรงนั้นน่ะเป็นหนัก ตรงเนี้ยไม่เป็น แต่มันยืดเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาใบกล้วยมันเยอะนะ ผมก็เพิ่งตัดออก แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ผักยืดขายได้ เพราะว่าของเรายืดของใครก็ยืดครับ อยู่ใต้ฟ้าเดียวกัน แต่ถ้าเกิดเราติดหลอดไฟช่วยเนี่ย ช่วยได้ครับ มันจะลดการยืดได้อย่างเห็นได้ชัด อ่า ทีนี้มาดู ผมเป็นราใบจุดแล้ว ไม่มีพลาสติกคลุมการเป็นราใบจุดก็เป็นเรื่องปกตินะครับ นี่เป็นไงฮะ มันจะเริ่มจากใบด้านล่าง จากนั้นมันจะลามขึ้นมาด้านบน ทีเนี้ยผมใช้อะไร ผมใช้ไตรโคเดอร์มาครับ เป็นแบบแบบแบบผง ผมสั่ง Lazada ทั่วไปนี่แหละครับ ผมใช้ของน่าจะเป็น ขออนุญาตใช้ ไม่ ไม่ ไม่พูดชื่อดีกว่า ผมใช้แบบซองนะครับ สีน้ำตาล แบรนด์เขาสีน้ำตาลซองขาว หนึ่งร้อยกว่าบาทนี่ฮะ ร้อยนิดๆ โหได้เยอะมากครับ แต่ทีนี้เนี่ย ถ้ามันเป็นหนักๆเนี่ย ไตรโคเดอร์มา เอาไม่อยู่ แต่ถ้ามันเป็นเพิ่งเริ่มเป็นอย่างนี้ หรือเป็นหนักกว่านี้ เอาอยู่ เอาอยู่ก็ต่อเมื่อมันจะมีข้อแม้ครับ ถ้าฝนตกบ่อยๆ อาบไตรโคเดอร์มาก็ไม่อยู่หรอกครับ แต่ถ้าฝนตกแล้วมันหยุด อย่างของผมเนี่ยไม่ตกมาสามวันแล้ว ตอนที่ตกผมก็ฉีด จากนั้น มันเป็นไหม มันก็เป็น มันเป็นแบบนี้ แต่ถามว่ามันลามไหม ถ้ามันลามมันจะลามขึ้นมาด้านบนเลย แล้วตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันหยุด ทำไมผมถึงว่ามันหยุด เพราะมันไม่ลาม และอีกอย่าง ส่วนที่เป็นเนี่ยมันจะแห้ง นะฮะ เห็นไหมฮะ เด็ดมาให้ดูเลย จริงๆ ถ้าเป็นราใบจุดเนี่ยอย่าเด็ดนะครับ ยิ่งเด็ดยิ่งลาม นะฮะ มันจะแห้ง แล้วก็จะเป็นรู อันนี้คือ ผมมองว่า มันไม่ขยายต่อแล้ว แต่ถ้าขยายต่อเนี่ย มันไม่หยุดแค่ใบล่างนะครับ มันจะขยับขึ้นด้านบน แล้วก็จะเป็นเร็วมาก แล้วเวลาเราส่งร้านอาหาร มันอยู่ในถุง แล้วเขาไปแช่ในตู้เย็น มันก็จะลามในถุงนั่นแหละครับ มันไม่ได้หยุด มันก็จะลามต่อ ไม่ใช่เราเก็บออกแล้วมันหยุด มันไม่หยุดครับ ทีเนี้ยการฉีดไตรโคเดอร์มาเนี่ย อย่าฉีดแค่ผักครับ ฉีดคลุมเลยด้านบน ด้านล่าง ด้านฉีดหมดเลย ฉีด ฉีดบ่อยได้ครับ สามวันครั้งก็ได้ ห้าวันครั้งก็ได้ เพราะว่า พวกไตรโคเดอร์มามันเป็นราดีเนาะ เราฉีดได้บ่อย ใช้บ่อยได้ ไม่เหมือนเคมี เคมีการใช้บ่อย มันก็จะอันตราย และมันจะตกค้างมาก แต่พวกนี้ใช้บ่อยได้ แต่ถ้าฝนตกซ้ำๆ ใช้ยังไงก็ไม่อยู่หรอกครับ มันก็เป็นอีก ถ้าเป็นหนักก็ต้องเคมีครับ แต่อย่างของผมเนี่ย ผมฉีดเสร็จแล้ว ฝนมันไม่ตก สามวัน มันก็เลย ชะงักได้ เอาอยู่ได้ แต่ถ้าฝนตกมาอีกเป็นไหมครับ มี มีโอกาสเป็นครับ แต่ผมก็ต้องอัดไตรโคเดอร์มาอีกเหมือนเดิมครับ แค่นั้นนะครับ เป็นทางรอดทางเดียวครับ ที่จะทำให้ผักสลัดผม อ่า ไปต่อและขายได้ รากมันไม่ได้มีปัญหาหรอกนะครับ มันจะมีปัญหาแค่ใบแค่นั้น ราใบจุดไม่ได้มีปัญหาที่ราก รากอะไรก็ปกติหมดครับ ระดับน้ำก็ปกติ เพราะช่วงนี้ฝนไม่ตกสามวันแล้วของผม แต่วันนี้ไม่แน่ฮะ ดูเมฆ แค่นั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆเจอราใบจุด แล้วไม่อยากเดินเคมี ก็วิธีนี้นะครับ ไตรโคเดอร์มาฉีดบ่อยๆ แล้วที่สำคัญครับ การฉีดฉีดทั้งหมดเลย ฉีดคลุมโรงเรือนเลย แล้วอย่าลืมนะครับ สาเหตุคือพวกต้นไม้ใบไม้ด้านข้างเนี่ยตัดออกให้หมดเลย มีผลหมดครับ เพราะว่ากล้วยเนี่ย ดูนะ ราใบจุดเนี่ยผมว่านี่มันราใบจุดเลยนะ ด้านนอกโรงสลัดเห็นไหมฮะเนี่ย มันก็เป็นละออง ตัวเนี้ยมันก็เป็นพาหะให้มันเป็นราใบจุดในโรงผักเราได้ ดังนั้น ถ้าจะใช้ไตรโคเดอร์มาแล้วให้มันอยู่ ก็ต่อเมื่อเราใช้เสร็จแล้วมันมีแดดแค่นั้นนะครับ ถ้าใช้เสร็จแล้ว ฝนตก เป็นเหมือนเดิมครับ ยังไงก็เป็น แต่ของผมคือผมเออโชคดีหน่อย ฝนตกหนักหนักหลายวัน ผมก็ฉีดเนาะ จากนั้นมามีแดดมันก็เลยหยุดการเจริญเติบโตได้ แต่ไม่ต้องห่วงครับ ผมทำคลิปแต่ตรงนี้แหละ เพื่อนๆจะได้รู้ครับว่า เออมันลามไหม ก็ติดตามผมเรื่อยๆในคลิปนี้ เอ้ยในคลิปอ่าวิดีโอ เพราะว่าผมขี้เกียจไปเดินถ่ายโรงยาวทางนู้น เพราะผักโตมันอยู่หลังนู่นเลย แล้วมันก็ไกลด้วย ผมก็เน้นสะดวกใกล้บ้านเนี่ยฮะ เดินลงมาก็ทำคลิปให้เพื่อนๆดู แค่พูดแค่อธิบายเพื่อนๆก็เข้าใจแล้วครับ เพราะการทำผักมันไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลย เนี่ย แต่ปัญหาหลักตอนนี้ก็ราใบจุดนี่แหละครับ หลายคนก็โอ้ท้อเป็นแล้วเป็นอีก ก็อย่าไปสนใจครับไม่ใช่ไม่สนใจ อย่าไปคิดมากครับ ใครก็เป็น ผมก็เป็นเนี่ย ราใบจุดเนี่ย ผมก็มีลูกค้าที่ต้องส่ง แล้วผมส่งลูกค้าผมเยอะด้วย ลูกค้าก็ร้านอาหารโรงแรมทั้งนั้นเลย แต่ผมก็ต้องรีบยับยั้งให้ได้ เพราะว่าการที่จะมีลูกค้าประจำนั้น เราต้องมีผักออกตลอด มีผักขายตลอด ไม่มีบางอย่างได้ แต่ไม่ควรไม่มีตลอด ไม่มีเยอะ ไม่มียาว ลูกค้าจะหายไปครับ อย่างช่วงเนี้ย หลายพื้นที่น้ำท่วมเนาะ ข้าวของก็แพง แต่อย่างผักผม ผมก็ราคาเดิมนี่แหละครับ ราคานี้แบบนี้อย่างนี้ อ่ะสำหรับเพื่อนคนใดทำผักสลัดอยู่เจอปัญหา คอมเมนต์ถามได้นะครับ อยากได้ปุ๋ยเมล็ดพันธุ์ที่ทางสวนใช้อยู่ก็แอดไลน์มาถามได้ ผมทิ้งเบอร์โทรไว้หลังคลิปครับ Red Oak ช่วงนี้ก็ยังโตช้านะครับ เนี่ยดู อืม แต่ Green Oak ก็โตโต Red Oak ไม่รู้รออะไรเนาะดูนี่ รากก็ไม่ใช่ไม่สวยนะครับ รากก็ขาวปกตินะเนี่ยดู แต่มันโตช้า อาจจะเนื่องด้วยสภาพอากาศสภาพแวดล้อมมั้งครับ ผมก็ทำมาหลายปีนะครับ ปกติเนี่ยอย่างช่วงหน้าร้อนหรืออะไรที่ผ่านมาเนี่ย Red Oak จะไม่เป็นไร แต่ปีนี้แปลกครับ Red Oak งอแง แต่ Green Oak ได้นะฮะอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ